เข้าสู่เรื่องสำคัญวันนี้ คือตอนแรกเนี่ยนะ เอางี้เพื่อความเป็นธรรมกับทนายตั้มเขาก่อนคือผมก็ต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้โกรธทนายตั้มจริงนะคือเรื่องเนี่ยมันต้นสายปลายเหตุคือพี่ศิระเจนจาคะ <laughs> แล้วพี่ศิระก็บอกให้เรียกผมว่าสมเด็จดรศิระเจนจาคะเพราะเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วออกมาแล้วก็เจอกับทนายตั้มพี่ศิระก็เลยเล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วบอกทนายตั้มเนี่ยผอมลงแล้วมาประกอบกับพี่เดชากิติวิทยานันท์ก็ไปเจอเจอเขาแต่ไม่ได้เจอเยี่ยมนะหรือเจอในชั้นศาลก็บอกเออตั้มเนี่ยผอมลงจริงๆแล้วราชทัณฑ์ก็เลยออกเอกสารมาเป็นเอกสารว่าคุณตั้มเนี่ยเขาต้องพบจิตแพทย์
ครับ
เอาแหละน้องสาวก็คือคุณแตมเมื่อวานนี้ก็เลยบอกเฮ้ยจริงๆแล้วตั้มเนี่ยก็ปกตินะไม่ได้ป่วยอะไรทั้งสิ้นล่าสุดวันนี้เอาทนายความของพี่ตั้มก่อนเพราะวันนี้ทนายความของพี่ตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดได้มีโอกาสไปเจอทนายตั้มแล้วที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพปรากฏทนายเริงยศเน ทนายเริงยศตอบหลายเรื่องอันที่หนึ่งก็คือทนายตั้มไม่มีอะไรน่าห่วง และทนายตั้มไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษด้วยทนายเรืองยศบอกสุขภาพดีถูกไหมต้า
ครับ ทนายเรืองยศนะครับบอกว่าไม่มีอะไรเป็นน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็สุขภาพของทนายตั้มเนี่ยสุขภาพดีนะครับแล้วก็ส่วนแนวทางการต่อสู้เนี่ยก็เป็นรายละเอียดที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเพราะว่าอาจจะกระทบต่อคดีของลูกความแต่ว่าสุขภาพดีนะครับมีการตอบโต้สำหรับจิตใจเนี่ยก็เป็นเรื่องของภายในนะครับยังคงกังวลเรื่องของครอบครัวเรื่องของลูกตามปกติเพราะว่าเจ้าตัวยังคงอยู่ในเรือนจำนะครับ
อืม และเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้กรมราชทัณฑ์ไงต้าที่เขาชี้แจงว่าต้องอาจต้องรับประทงรับประทานยาคุณเรืองยศบอกว่าจริงๆแล้วก็ตามที่ราชทัณฑ์พูดใช่ไหมต้า
ครับบอกว่าทนายตั้มเนี่ยครับร่างกายปกติไม่ได้ซูบผอมไม่ได้ทานยากล่อมประสาทในการช่วยนอนหลับนะครับแล้วก็อยู่ในความดูแลของจิตแพทย์นะครับคือทนายเรืองยศเนี่ยบอกว่าก็เป็นไปตามที่กรมราชทัณฑ์ชี้แจงไปเลยเพราะว่าถือว่าทนายตั้มอยู่ในความดูแลของเรือนจำถ้าชี้แจงอย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของเรือนจำก็ให้รายละเอียดเป็นไปอย่างนั้นนะครับ
ส่วนเรื่องที่คุณศิระออกมาเปิดเผยเรื่องทะเลาะกันในเรือนจำพี่เรืองยศว่ายังไง
ครับ ครับพี่เรืองยศก็บอกว่าที่คุณศิระออกมาพูดบอกว่ามีทะเลาะกันในเรือนจำเนี่ยคือเนื่องจากตนเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวก็ไม่รู้ว่ามีการพูดคุยเรื่องนี้กันหรือเปล่านะฮะ
ที่ทนาย
อ๋อไม่ก็ หารือในข้อกฎหมายแล้วก็เรื่องประเด็นของคดีแค่นั้นแหละครับ วันนี้ไม่ได้มีรายละเอียดอะไร นะครับ
ทนายตั้มร้องขออะไรเป็นพิเศษไหม
ทนายตั้ม
ไม่ได้ร้องขออะไรนะครับไม่ได้มีการร้องขออะไร
ทนายตั้มมีกังวลไหมครับ
เออ
เรื่องคดีหรือเรื่องที่กังวลอะไรที่ฝากทนายมาดูแลเป็นพิเศษไหม
อันนี้เป็นรายละเอียดของคดีผม ขอขอไม่บอกดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าถ้าพูดไปเดี๋ยวเกรงว่าเป็นผลคดีของของคดีของของของลูกความนะครับ ครับ
และสุขภาพอะครับของทนายตั้มเป็นไงบ้าง
ก็คุยกับผมโต้ตอบดีสุขภาพดีนะครับแต่เรื่องจิตใจก็อันนี้อันนี้เป็นเรื่องภายในเราเราก็คงเขาคงคงกังวลห่วงลูกเขา นะครับห่วงครอบครัวนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในเรือนจำนะครับก็อันนี้ก็คงเป็นเรื่องของปกติ นะฮะอันอื่นก็ ส่วนเรื่องแนวทางก็เป็นแนวทางคดีนะครับผมผมผมไม่ได้ให้รายละเอียดในส่วนนี้นะครับเรื่องของคดีหรือว่า
นั้นก็เข้าใจว่าสุขภาพดีก็ดีแต่งี้ล่าสุด เดี๋ยวจะให้ต้าเล่าเลยเพราะวันนี้ต้องให้เครดิตเพจอีแฉบวกหมดไม่สนใคร วี หก นะฮะเพจอีแฉบวกหมดไม่สนใคร
ครับ
วี หก ขอภาพตั้มกับภรรยาขึ้นมาประกบเลยครับ คือตอนแรกเนี่ยผมเอางี้นะผมเข้าใจว่ายังไงตั้มก็ต้องเครียดแหละอันนี้ตามภาษาของพ่อบ้านเขาก็ต้องห่วงเมียเขาแหละว่าเฮ้ยเมียเขาจะอยู่ไงเพราะอย่าลืมชายหญิงต้องแยกแดนกันถูกไหมฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเพจอีแฉเนี่ยก็แฉจริงๆอีแฉบวกหมดไม่สนใคร วี หก เขาบอกว่าตอนนี้ภรรยาตั้มอ่ะคุณผู้ชมฮะมีชีวิตราวกับนางพญาอยู่ในเรือนจำเนี่ยโหเห็นบอกว่ามีคนดูแลดีมีสตางค์ใช้กินอาหารดีชุดที่ใส่ก็ราคาเป็นพัน เดี๋ยวพูดแบบนี้พรุ่งนี้เรือนจำเรือนจำแถลงอีกอะเดี๋ยวพูดแบบนี้เดี๋ยวเรือนจำแถลงอีกอะแล้วน่าสนใจคือเขาถึงบอกว่า สามารถสั่งอาหารชุดพิเศษกินได้ด้วย แล้วก็มีความสุขในเรือนจำเป็นอย่างดีเพราะมีเหมือนกับ
ครับ
แอล จี บี ที คิว ใช่ไหมหรือถ้าเราเรียกว่าทอม
ครับ
คอยดูแลเป็นอย่างดีเลยล่าสุด ไม่แน่ใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เรือนจำต้องแถลงอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าอ่านี่ต้าต้า เอาเสียง ต้าคุยกับจูลี่มาใช่ไหม
ครับ
ต้าเนี่ยคุยกับจูลี่มาจูลี่เขาเล่าให้ฟังจูลี่เป็นใครเดี๋ยวก่อนต้าเล่าให้พี่ฟังก่อน
จูลี่ก็คือว่าเป็นคนที่เอ่อ
เคยติดคุก
เคยติดคุกมาก่อน เพียงแต่ว่าติดคุก เก้า วันนะ ก็คือว่าสามสิบ
อ๋อเหรอ
ตุลา แล้วก็ออกมาตอนประมาณวันที่ เก้า พฤศจิกายนปีที่ผ่านมานี่เอง
แล้วเขาคือคนที่ได้นอนแดนเดียวกันกับภรรยาของตั้ม
ถูกต้องครับได้นอนเอ่อห้องเดียวกัน
ใช่ป่ะ
แล้วก็เป็นแดนแรกรับครับ
เขาเรียกอะไรนะห้องนอนเรือนเพชรใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่เรือนเพชรกับปัทธิตาเบี้ยบังเกิด
ครับ
แล้วเห็นจูรี่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าที่ตั้มบอกอู้เก้าวันทำไมจูรี่รู้เยอะจังวะ จูรี่รู้จริงป่ะวะตาเออรู้จริงป่ะตาตา
จูรู้จริงครับ
ทำไมรู้เยอะจังวะเก้าวันเนี่ย
ก็ คือเรื่องที่แกเล่ามาเนี่ยก็คือว่าต้องต้องต้องขอบคุณคุณจูลี่นะฮะที่ออกมา
ต้องขอบคุณเพจอีแฉด้วย
อ่าต้องขอบคุณเพจอีแฉด้วยเพราะว่าเพราะว่าเอ่อหลังจากที่ไปคุยกับคุณจูลี่มาเนี่ยแกบอกว่า
เพจอีแฉขอบคุณนะอีแฉ เออ
แกเห็นดูข่าวเรื่องของคุณศิระที่ออกมาบอกว่าคุณตั้มเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิตอะไรเงี้ยเขาในสิ่งในในในเรือนจำที่เขาอยู่อ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ๋อจริงป่ะ เออเออเออ
เขาก็เลยติดต่อไปหาเพจอีแฉและไปให้ข้อมูล
แป๊บนะ จูลี่เอากลับมานี่หน่อยดิจูลี่ทำไมเธอไม่ติดต่อมา PhuttaTalk วะ <laughs> เธอติดต่อไปหาอีแฉแต่ต้องขอบคุณอีแฉเขานะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนคือมันต้องแยกของตั้มเนี่ยถ้าจะเครียดคือเครียดเรือนของผู้ชาย
ใช่
ส่วนของเมียตั้มเนี่ยเขาบอกเมียตั้มไม่ได้เครียด
ครับ
ล่าสุดเอาเอาภาพตอนที่เขาอยู่ทัณฑสถานหญิงกลางก่อนเขาบอกว่าไม่น่ากลัวเหรอ
ครับ
แล้วก็ไม่น่าเบื่อ
น่ากลัวแต่น่าเบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่ากลัวแต่น่าเบื่อ
ไม่ไม่น่ากลัวแต่น่าเบื่อครับ
เออแล้วยังไง
ก็คือว่าข้างในเนี่ย คุณจูลี่บอกว่ามีความสะอาดมีความเป็นระเบียบต้องบอกว่าฝุ่นเนี่ยก็คือไม่มีเลยแมลงสาบหนูไม่มีเพราะว่าผู้ต้องขังหญิงทุกคนเนี่ยเขาจะมีเวรช่วยกันทำความสะอาดนะครับแล้วก็ความน่ากลัวเนี่ยไม่มีผู้คงผู้คุมก็ใจดีแล้วก็มีการตรวจเช็คสุขภาพตลอดทั้งวันตลอดทั้งวันเลยนะครับ
อืม เออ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  อืม เอางี้นะพี่อยากรู้จูลี่เขาบอกป่าว่าเมียตั้มมีอาการทางจิตป่ะ
เขาบอกว่าแทบไม่มีเวลาให้ซึมเศร้าเลย
ไม่มี โอ้โห แหมเราเราก็ไม่ไปว่าหรอกใครอยู่คุกก็ไม่มีทางลันลาหรอกแต่ถามว่ามีอาการทางจิตไหมเขาบอกไม่มีเลย
ไม่มี
ปกติสุขแล้วหวังไว้ตลอดนี่แต่ต้องชมเลยนะเป็นแบบอย่างเลยเมียตั้มเนี่ยบอกหวังว่าสักวันต้องออกคุก ไหนเล่าหน่อยดิไอ้เรื่องพัดลมพัดลมอ่ะใช่ไหมพัดลมอ่ะเมียตั้มมีด้วยเหรอ
ครับ ครับก็คือว่าภายใน แดนแรกรับเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ามีผู้ต้องขังหญิงเนี่ยประมาณ สองพัน คนนะครับแล้วก็ในในในเรือนจำเนี่ยเขาจะมีพัดลมก็คือว่ามีแต่พัดลมไม่มีแอร์ให้พัดลมเนี่ยให้กับผู้ต้องขังแล้วก็อากาศเย็นผู้ต้องขังหญิงทุกคนเนี่ยไม่ค่อยโดนแดดเพราะว่าทุกคนจะอยู่ในร่มกันแล้วก็มีความสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบปลอดภัยดีนะครับ
อืมอืม เออเออ อืม เห็นบอกว่าทำเล็บได้ด้วยเหรอไหนเล่าที่จูลี่จูลี่เก้าวันจูลี่ทำไมเธอรู้ละเอียดเออแต่เก้าวันคงเห็นแล้วแหละ
ทำเล็บได้ด้วย ครับ
มีทำเล็บด้วย
ใช่ครับเพราะเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีคนที่ไปช่วย
ทำยังไง
ฝึกผู้ต้องขังเนี่ยทำวิชาชีพต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือการทำผมทำเล็บแล้วก็การ จักสานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะมันมีสอนวิชาชีพใช่ป่ะต้า
ใช่ครับ
แล้วคนพวกนี้ก็คือเหมือนกับมามามาบริการให้กับทางด้านของอ่าอะไรนะภรรยาตั้มเขาชื่อเล่นชื่ออะไรวะ
ครับคุณเดือน
อ๋อคุณเดือนคุณเดือน
ครับ
คุณเดือนใช่ไหม
ครับ
นี่เพราะฉะนั้นมีทำเล็บด้วยนะขอเสียงนี้ก่อนนะอย่าเปิดผิดนะเสียงนี้ก่อนนะเรื่องจูลี่เนี่ยเรื่องทำเล็บก่อนแล้วก็ที่บอกว่าอยู่เรือนเรือนเพชรใช่ไหม
ครับ ครับ
เรือนเพชรเรือนเดียวกับคุณเดือนอ่ะฟังเสียงนี้ก่อนฮะ
เดียวแต่มันน่าเบื่อ คือก่อนที่จะขึ้นเรือนนอนเนี่ย ไปถึงห้องเนี่ยก็ต้องล้างเท้าก่อน อันดับแรกก็คือ ถูห้องก่อน จะมีเวรถูห้อง ถูแล้วก็เป่าแห้งแล้วก็ล้างเท้าแล้วก็ ที่นอนก็ สามแผ่นกระเบื้องเราต้องนอนได้สองคน อย่าว่าแต่แมงสาบเลยฝุ่นอย่างเงี้ยพี่ยังไม่เจอเลย มีมณีนิน มีเรือนทับทิมแล้วก็เรือนเพชร
ค่ะเซเว่
เหมือนเซเว่นค่ะมีทุกอย่างแต่หน้าห้องเขาเขียนว่า ร้านของใช้ ผู้ต้องขังอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเขียนหน้าห้องเลย
อ่ะ อ๋อ ทุกคนค่ะ
แต่มันก็จะมีแอร์เข้าไปแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะมีแอร์สองตัวใหญ่ๆแล้วก็มีของทุกอย่างวางเหมือนเซเว่นอ่ะมันจะมีทุกอย่างนะคะ
เซเว่นเลย ทั้งวัน
วันหนึ่งไม่ใช่ค่ะวันหนึ่งเปิดสามรอบรอบเช้ารอบกลางวันแล้วก็รอบก่อนขึ้นเรือนนอนคือบ่ายสองมีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันจะเป็นมันจะเป็นอีกที่หนึ่งเลยค่ะมันจะเป็นอีกอีกโซนหนึ่ง
อ่า
ก็ตัดตัดผม อบไอ้น้ำเสริมสวยแล้วก็แผนกซักรีดเราไม่ซักเองก็ได้เราจ้างเขาซักรีดเขาก็จะซักรีดแม่เราหอมฉุยเลยก็มันไม่ได้
นี่อากลับมานี่คืออันความลับอันที่หนึ่ง
ครับ
ว่าสามารถทำเล็บเพราะมันคือการฝึกอาชีพแล้วเหมือนกับเดือนก็อาจจะแบบอ่ะมาช่วยทำให้หน่อยจะได้ทดลองเนี่ยนะฮะล่าสุดอันนี้แหละตัวพีคเห็นบอกจูลี่
ใช่ครับ
เขาบอกว่าภรรยาตั้มเรียกกันว่าแม่ห้อง
ใช่ครับ
มันคืออะไรแม่ห้องคือไง
แม่ห้องแม่ห้องก็คือว่าคนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยนาน แล้วคนนี้เขาก็จะมีคนรู้จัก
ขาใหญ่อย่างเงี้ยเหรอคือถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกสมเด็จ
ครับ
ของผู้หญิงเขาเรียกแม่ห้อง
เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกสมเด็จหรือเปล่าเขาเรียกว่าแม่ห้องก็เหมือนหัวหน้าห้อง
เออเออ เออเออ
แล้วคนที่เข้าไปอยู่ข้างนานแล้วคนที่เพิ่งไปเนี่ยก็จะเป็นลูกห้อง
อืม
ลูกห้องเนี่ยเขาก็จะต้องฟังแม่ห้องว่าเออทำอันนู้นทำอันนี้นะแต่ว่าไม่ได้เป็นมาเฟียนะก็คือว่าเป็นเป็นแบบว่า
อ๋อ เออเออเออ คอยดูแล
ผู้ ผู้สูงอ่าผู้อาวุโสใช่ครับ
อ๋อ และที่พีคที่สุดเห็นบอกเมียตั้มเนี่ยที่เป็นแม่ห้องเนี่ยนะเออออยสีดูอยู่ป่าวะเนี่ย ออยสีดูอยู่ป่ะเนี่ยสงสัยออยสีอกแตกตายแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวออยสีนั่งฟังออยสีตกอกแตกตายแน่ๆเลย
ครับ
ออยสีเธอดูอยู่ป่ะเนี่ยเธอทักฉันมาหน่อยดิ ออยสี ดูอยู่ป่าวะ แม่ อกแตกตายแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้าเล่าเรื่องเมียตั้มให้ฟังอ่ะเดี๋ยวออยสีต้องอกแตกตายแน่เลยอ่ะ
ครับ
ล่าสุดเมียตั้มใช้เงินวันละพัน
วันละพันถึงสองพัน
เฮ้ยมันห้าร้อยไม่ใช่เหรอ โดยหลักแล้วมันได้ห้าร้อย
ใช่ครับ โดยหลักแล้วได้ห้าร้อยแต่ว่าคุณจูลี่เนี่ยเขาก็ดูจากการใช้ชีวิตอะนะทั้งการซื้อของเอ่ยอะไรเอ่ยคือมันมากกว่าห้าร้อย
เออเออ เออเออ
ก็น่าจะหลักพันถึง
จริงเหรอ
สองพัน บาท
เมียตั้มเดือนกินอะไรเล่าดิมันมีรายละเอียดไหมอ่ะนี่แคตตาล็อกที่เองทำมาเนี่ยเองต้องเล่าเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างจูลี่บอก
ครับ คือคือคือคุณจูลี่เนี่ยฮะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ต้องขังทุกรายเนี่ยเขาจะไปกินข้าวกันที่โรงอาหารแต่สำหรับคุณเดือนเนี่ยนะฮะภรรยาของทนายตั้มเนี่ย
เออ
ไปอยู่เก้าวันคุณจูลี่ไปอยู่เก้าวันแทบไม่เห็นคุณเดือนไปที่โรงอาหารเลย
เออ เออ
แล้วทุกครั้งเนี่ยนะฮะคุณเดือนบอกว่า คุณเดือนเนี่ยเขามักจะสั่งอาหารจากข้างนอกมาโดยสั่งผ่าน หัวหน้าห้องเนี่ยแหละฮะ มันมักจะ
เอาว่าสั่งได้เอางี้
อ่าใช่
เองต้องเล่าช้าๆและเองต้องบอกเมนูอันที่หนึ่งคือที่เห็น อ้าวกูจะได้กินไหมวันนี้ <laughs> เมนูอันที่หนึ่งคืออะไร
เมนูอันที่หนึ่งก็คือว่าเป็น
<laughs> เขียนเองแล้วมึงจำไม่ได้แม่คืออะไรเมนูที่หนึ่ง
ผมกวัดทาไม่ทัน
เมนูที่หนึ่งคืออะไร
แปะซะปลาช่อน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะจูลี่พูดจริงใช่ป่ะ
พูดจริงครับ
ไม่อย่างไรพรุ่งนี้เดี๋ยวเรือนจำจะต้องเอ้แต่มันตั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวเองเอาไปพิสูจน์มาด้วย
ครับ
แกงส้มแปะซาแปะปลาช่อน
ใช่ครับ
อันที่สอง
ไก่ย่างอบน้ำผึ้งครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะ
มีอีกป่ะ
มีเป็ดย่างส้มตำถาดจิ้มจุ่มคือต้องบอกว่าถ้าเมนูกระพงกะเพราอะไรเนี่ยคือเป็นเมนูบ้านๆไปเลยนะฮะเพราะว่าคือข้างในเนี่ยถ้ามีเงินหมายถึงว่าเงินที่เขาเปิดบัญชีกับ
เออ
ที่เรือนจำนะฮะมีเงินเนี่ยก็สามารถซื้อได้
เออ
แต่ซื้อได้อย่างไรนั้นน่ะคุณจูลี่บอกว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนสามารถสั่งได้เยอะเลยเป็ดย่างตำถาดจิ้มจุ่มกะเพราหมูกรอบ หูกินได้ไงวะแปดแปดเอ้ยแต่มันรู้สึกน่าจะมีหรือเปล่าเห็นบอกว่าปฏิตาเนี่ยรักสวยรักงามมากเห็นบอกแกตัดผมเนี่ยคือติ่งหูใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับทุกคนจะ
แต่เห็นบอกว่าแกทำอะไรนะแกมีพิเศษอะเมียตั้ม
แกชอบคือคุณเดือนเนี่ยแกชอบรักสวยรักงาม
อืมอืม
ก็เท่าที่คุณจูลี่บอกว่านะฮะตั้งแต่เข้าไปอยู่ไปเนี่ยเออเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยก็เห็นคุณเดือนเนี่ยเปลี่ยนสีผมทุกวันมีการทำเล็บต่อเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและที่สำคัญก็
โอ้โห
คุณเดือนเนี่ยเขาชอบแต่งหน้าแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยคือข้างในเนี่ยเขามีร้านค้าสวัสดิการก็จะมีเครื่องสำองสำอางอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ชอบแต่งหน้าทำผม
เออ ชุดนอนนะชุดนอนกี่บาท
ชุดนอนเนี่ยนะฮะคือทางร้านสวัสดิการด้านในของเรือนจำเองเนี่ยก็มีชุดนอนขายเช่นเดียวกันก็จะเป็นหลักหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสี่ร้อยบาทแต่สำหรับชุดนอนของคุณเดือนเนี่ยคุณจูลี่บอกว่า เป็นพันเลยนะฮะ
โอ้โห
ก็สั่งผ่านแม่ห้องมาเหมือนกัน
ไม่ อุ้ยเดี๋ยวพูดตรงนี้เดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวทัณฑสถานหญิงพวกนี้ต้องออกหนังสืออีกว่าเนี่ยแต่ว่าจูลี่บอกน่าจะเป็นพันแล้วมักจะโอ้อวดกันด้วยของฉันดีนะฉันแพงกว่าเดี๋ยวนะ
ครับ
จูลี่เธอพูดจริงเหรอ
จริงครับ
ชุดที่เดือนใส่มีลายการ์ตูนด้วย มันใส่ได้เหรือว่าในเรือนจำลายการ์ตูนเนี่ยอันนี้งง
เป็นเป็นแค่ชุดนอนตอนกลางคืนเฉยๆฮะ
ก็ แล้วมันใส่ได้เหรอลายการ์ตูนผู้ชายมันต้องมีเครื่องแบบอยู่เลย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามทัณฑสถานหญิงกลางให้
ครับ
แล้ว สงสัยพรุ่งนี้เดือนต้องเปลี่ยนกลับกลายเป็นชุดนักโทษแล้วมั้งถ้าอย่างนั้นเนี่ยออกอากาศไปแล้วแต่ต้องชมเดือนเขาบอกคุณเดือนนิสัยดีมาก
ใช่ครับนิสัยดีมากก็คือว่าคุณจูลี่บอกว่าคุณเดือนเนี่ย
น่ารักมาก อืม
กิริยาท่าทางเป็นผู้ดีคือไม่ไม่กร่างไม่ใช้คำหยาบไม่อะไรเลยทุกคนเนี่ยรักและก็เอ็นดูคุณเดือนมากเพราะว่าคุณเดือนเนี่ยเขามักจะใช้คำพูดสุภาพแล้วก็มักจะเลี้ยงขนมเลี้ยงขนมผู้ต้องขังหญิงรายอื่น
อืม เออ อืม จูลี่เนี่ยชมเลยบอกว่าเดือนเมียตั้มเนี่ยนิสัยดีมากถูกป่ะเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าคือรวยอ่ะเอาง่ายๆคือรวยจากข้างนอกแล้วไปอยู่ข้างในก็มีตังค์แล้วก็ดูแลผู้ต้องขังดี
ๆใช่ ใช่ ใช่ ครับ
จนกระทั่งหลายคนชื่นชมว่าโหทำไมรวยแล้วไม่กลาง
ครับ
เออส่วนผัวนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ่าอันนี้คือเรื่องเดือนนะฮะอ่ะฟังเสียงเรื่องจูลี่เรื่องนี้เลย
ครับ
เรื่องที่บอกว่าแกงส้มแป๊ะซะไก่อบน้ำผึ้งเนี่ย
นอนห้องเดียวกัน ห้องหนึ่งทับหนึ่งเรือนเพชร ตกใจนะตอนแรกอะแรกตอนแรกไม่รู้ ไม่ได้จำหน้า เขาบอกว่าอุ้ยได้อยู่ห้องคนดังด้วยพอ พอผู้คุมเขาจะแยกเขาจะอ่านชื่อไงคะว่าใครไปอยู่ห้องใครอะไรแบบเนี้ย อ่าเป็นแม่ห้องชื่ออะไรนะปณิตาเบี้ยบังเกิดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อ๋อนี่นี่เองก็ผู้ดีอ่ะ อืม ก็ผิวพรรณเขาก็ไม่ได้เหมือนคนทั่วไปเอาง่ายๆแกก็ยิ้มแย้มแกก็แต่งหน้าแต่งตัวเปลี่ยนสีผมเกือบทุกวันด้วยซ้ำไป เปลี่ยนสีผมอ่ะต่อลงต่อเล็บอะไรแบบนี้ มี แกก็ร่าเริงแกก็น่ารักอ่ะแกก็ มีน้ำใจซื้อของเผื่อแผ่ทุกคนนะซื้ออะไร อย่างของกินอย่างอะไรแบบเนี้ยไอะอย่าง อย่างขนมอะไรวิ เฮ้ยเวลาเขาแจกเขาก็แจกเขาก็แจกเหมือนกันหมดทุกคนเขาไม่ใช่ว่า คนนี้เด็กกูกูไม่ให้คนนี้ไม่ใช่ไม่ให้เขาเขามีน้ำใจไง มันไม่ใช่แค่แค่เดือนมีนะหลายๆคนก็มี มันมีราคาบอกไงคะในนั้นอะ มันจะมีราคาบอกหมดว่า เสื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่ชุดราคาเท่าไหร่มันมีราคาบอกหมดเลยค่ะพี่ก็ว่ามันก็เป็นผ้าเหมือนกันนี่แหละพี่ก็ยังงงอยู่ว่า แล้วมันแพงกว่ากันตรงไหนอะไรแบบนี้แหละเขาจะสีอะไรเหรอของเรือนจำนะคะที่ซื้อถูกๆสุดนะก็คือสองร้อยก็คือสีฟ้า ทุกสีค่ะมีหมดทุกสีค่อยก็กินอยู่ในบริเวณนั้นแหละค่ะคือจะไม่ไม่เข้าโรงเรียนก็ได้
แต่ประเด็นก็คือว่าคืออย่างนี้เหมือนกับก่อนหน้านี้อันนี้ด้วยความเคารพขออ้างหน่อยเช่น ก่อนหน้านี้ แอล จี บี ที คิว ที่เคยเข้าไปอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นสาวสองเนี่ยขนาดแดนผู้ชายอ่ะ
ครับ
ยังมีทำเล็บทำผมต่อผมได้
ครับ
ถูกป่ะอันนี้ผมก็เข้าใจผู้หญิงก็ต้องมีบ้างแหละถูกไหม
ครับ
เออไอ้เรื่องทำเล็บทำผมเนี่ยแต่อย่างน้อยก็คือเดือนเป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือผู้คุมช่วยเหลือคนในนั้นเพราะนั้นเท่ากับว่าเดือนภรรยาตั้มไม่ได้เครียด
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่จะเครียดน่าจะเป็นตั้มแล้วล่ะครับล่าสุดจำได้ไหมขอนุกสาหน่อยฮะทีมงานก่อนจะจบเรื่องนี้เพราะนุกสาเนี่ยได้รับการปล่อยตัวออกมา
ครับ
ซึ่งเข้าใจได้ว่าจะต่อเล็บต่อผมเนี่ย แหมผมยังจำได้ว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะ แอล จี บี ที คิว เนี่ยที่เป็นอินฟูเนี่ยเขาก็บอกแหมมันก็มีอ่ะถูกไหม
ครับ
แล้วอย่างผู้หญิงอ่ะมันต้องมีรักสวยรักงามเห็นบอกว่าอีกอันหนึ่ง นุกสาเนี่ยคือคนที่ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ครับ
มีไหมภาพนุกสา ล่าสุดคุณผู้ชมครับ อืม วันนี้ เราไปถามอาจารย์ปานเทพเลยคุณผู้ชมฮะ อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์เพราะน่าจะจำคดีและรู้รายละเอียดเรื่องนี้ดีที่สุดเนี่ยนะฮะเพราะเจ๊อ้อยหรือพี่อ้อยถูกป่ะ
ครับ
ที่มีการถูกเอาเงินไปเนี่ยแล้วตั้มเอาไปทำแอปหวยแล้วไม่มีอยู่จริงไปซื้อรถเบนซ์อะไรต่างๆเนี่ยร้อยกว่าล้าน คุณผู้ชมครับอาจารย์ปานเทพวันนี้พูดน่าสนใจนะฮะทำไมนุกษาถึงได้ออกมาแล้วถ้าตั้มยังคงยืนกรานว่าตั้มไม่ผิดจะสู้ต่อจะเกิดอะไรขึ้นกับตั้มอาจารย์ปานเทพใช้คำว่า ของตั้มเนี่ยโดนข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระมีหลายกรรมมีเรื่องการว่าจ้างและมีการชวนทำหวยออนไลน์เจ็ดสิบกว่าล้านและได้เงินจากพี่อ้อยอ้าง หลอกให้พี่อ้อยโอนเงินให้กว่า สี่สิบ ล้านและอ้างว่านุกับสาจะทำหน้าที่โอนเงินให้กับพี่อ้อยจนกระทั่งเกิดปัญหาขึ้นถ้าท่านจำกันได้เนี่ยนะ มีเรื่องต่างๆมากมายไปหมดสุดท้ายเอาย่อๆนุกับสาได้เงินไปสิบเก้าล้านอีกยี่สิบล้านตั้มเป็นคนเอาไป คำถามคือนุกับสาถูกปล่อยออกมาเพราะอะไร อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์บอกว่าคดีเหล่านี้นุกับสาเขาก็ยอมรับว่ามันมีการหลอกเกิดขึ้นเรื่องของเฉินคุณถ้าจำกันได้เนี่ยนะฮะโดยนุกับสาเนี่ยอ้างว่าไอ้ดาราจีนน่ะถ้าท่านจำกันได้ไปไปลื้อเอาก็แล้วกันเนี่ยนะฮะสุดท้ายหลังจากนั้นก็ไปเอาเงินของพี่อ้อยกลับมา น่าสนใจก็คือว่าเขายอมรับสารภาพนะฮะ นุกับสาตัดสินใจรับสารภาพว่าตัวเองเอาเงินไปจริงและขอชดใช้ทั้งหมดโดยขอชดใช้เฉพาะส่วนนุกับสาส่วนของตั้มเนี่ยที่เอาส่วนแบ่งไป นุกับสาไม่ร่วมด้วยตรงจุดนี้น่าสนใจก็คือแสดงว่าไอ้เงินก้อนทั้งก้อนที่ขนออกมาเนี่ย แล้วแบ่งกันเนี่ย นึกถึงความเป็นจริงคนที่ร่วมแบ่งรับสารภาพแล้วว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงคำถามคือแล้วตั้มจะสู้ต่อยังไงเพราะตั้มก็แบ่งเงินก้อนนี้ไปด้วย อาจารย์ปานเทพบอกว่านุกับสาขอชดใช้และที่สำคัญก็คือเขารับสารภาพนั่นคือเหตุผลทำให้ศาลประกันตัวสิ่งนี้จะเป็นบทเรียนไปถึงทนายตั้มหลังจากนี้เพราะตั้มติดคุกมาปีกว่ายังไม่ได้รับการลดโทษเป็นเพียงแค่ยังไม่ได้ประกันตัวถามว่าลดโทษไม่ได้นะฮะเพราะตั้มยังไม่ได้เป็นนักโทษคือการเป็นนักโทษคือศาลตัดสินตอนนี้คือตั้มเนี่ยคือถูกจองจำเพราะมีคดีดังนั้นเนี่ยเมื่อตั้มไม่รับสารภาพมันไม่มีโอกาสลดโทษเรื่องมันจะต้องขึ้นสู่ศาลดังนั้นตั้มไม่มีสิทธิ์รับโทษถ้าจะรับโทษคือเรื่องนี้ต้องตัดสินแล้วถึงจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาการลดโทษ น่าสนใจเมื่อตั้มจะสู้ต่ออาจารย์ปานเทพวิเคราะห์ต่อมาว่าเดี๋ยวจะมีการสืบพยานโจทก์เดือนมีนานี่สึกตรงเป๊ะเลยนะที่ออยศรีพูดอะ เดือนมีนาแล้วสืบพยานโจทก์ก็คือฝั่งเจ๊อ้อยนะฮะสืบพยานโจทก์ฝั่งเจ๊อ้อยคือมีนาแล้วจะไปเสร็จคือเมษาฝั่งเจ๊อ้อยคือโจทก์ประมาณสิบห้าปาก และณขณะนี้ ในเวลาสิบห้าปากที่มีการสืบเดี๋ยวฝั่งตั้มก็จะสืบอีกตั้มก็คือฝั่งจำเลยจำเลยจะสืบเนี่ยน่าจะเสร็จกรกฎาคมหมายความว่าถ้าตั้มประมวลผลและตั้มแพ้แน่แล้วตั้มฝืนสู้ต่อ อย่าลืมว่าแปลว่าจะยังไม่มีสิทธิ์ในการเลื่อนชั้นนักโทษไม่มีสิทธิ์ในการได้รับพระราชทานอภัยโทษหรือลดหย่อนโทษจะติดคุกไปเรื่อยๆจนกว่าศาลชั้นต้นจะพิพากษา เข้าใจใช่ไหม สมมุติระหว่างการสืบพยานก็ยังไม่ยอมรับเมื่อยังไม่ยอมรับคุณก็ยังไม่ถูกตัดสินก็ถูกจองจำไปก่อนฮะจนกว่าจะตัดสินวิธีเดียวก็คือถ้าคุณอยากลดโทษคือยอมรับพอยอมรับแล้วมันจะลดโทษหนึ่งในสามสมมุติคดีนี้ตั้มจะโดนเก้าปีแล้วยอมรับอาจจะเหลือหนึ่งในสามคือหกปี เพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างก่อนที่จะสืบพยานตั้มยังมีเวลาเหลือมีนากับเมษาอาจารย์ปานเทพเปิดช่อง ยอมรับไหม เพราะถ้าสมมุติคุณไม่ยอมรับคุณก็ถูกจองจำแล้วก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าศาลจะตัดสินแต่ถ้าคุณยอมรับคุณได้ลดโทษเลย
ครับ
และถ้าคุณอยู่แบบเป็นนักโทษคุณทำดีเอาลดโทษอีก
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ยอมรับเวลาตัดสินแล้วเหมือนคุณสู้แล้วคุณผิดคราวนี้อาจจะรับโทษแบบเต็มๆดังนั้นมีนากับเมษาถ้าไม่รับสารภาพโอกาสอาจจะหมดแล้วส่วนของพี่อ้อยเห็นบอกว่าล่าสุดพี่อ้อยแกยังเจ็บใจนะฮะเพราะแกรู้สึกว่าแกโดนเอาเปรียบและมั่นใจหลักฐานทั้งหมดที่ใช้สู้กันในชั้นศาลพี่อ้อยมีหลักฐานอย่างแน่นหนาฟังเสียงอาจารย์ปานเทพครับ
เราต้องแยกก่อนนะครับทนายตั้มเนี่ยโดนข้อหา การกระทำฉ้อโกงเป็นปกติธุระมีหลายกรรม หลายกรรมที่เกิดพร้อมๆกันเช่น กรรมเรื่องการจ้างการว่าจ้างว่าตัวเองจะทำธุรกิจลงทุนในหวยออนไลน์เจ็ดสิบกว่าล้านได้เงินจากพี่อ้อย กรณีคดีใหญ่ๆก็คือประมาณเกือบสี่สิบ สี่สิบล้านบาทที่ไปอ้างหลอกให้พี่อ้อยโอนเงินว่านุกับสาทำหน้าที่โอนเงินให้พี่อ้อยแล้วถูกอายัดเงินต้องแก้ไขปัญหาในเงินเหล่านั้นและเป็นการแจ้งความเท็จทำเรื่องเท็จและ นุกับสาก็เป็นผู้รับเงินส่วนหนึ่งประมาณสิบเก้าล้านอีกยี่สิบล้านก็ทนายตั้มเอาไปนะครับ นี่คือข้อกล่าวหาที่ปรากฏ แล้วก็ยังมีคดีอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถหรือเรื่องอื่นๆนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ มันต้องใช้เวลาการต่อสู้ณตอนนี้คุณนุและสาซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่หลอกพี่อ้อยให้โอนเงินให้เฉินคุณโดยตัวเองเป็นคนโอนให้นะครับแล้วก็อ้างว่าถูกอายัดเงินเป็นต้นนะครับ แล้วก็หลอกเงินพี่อ้อยเอามาได้ประมาณสี่สิบล้านและไปถอนเงินแบ่งกับทนายตั้มสิบเก้าล้านกับยี่สิบล้านเนี่ย ตัวนุและสาตัดสินใจสารภาพแล้วในคดีนี้ สารภาพว่าตัวเองเอาเงินไปประมาณสิบเก้าล้านบาทและขอชดใช้เงินทั้งหมดด้วย แต่ที่ไม่ขอชดใช้เพราะ อีกยี่สิบล้านเนี่ยทนายตั้มเอาไป แล้วมันก็มีเรื่องรถหลักฐานพาไปส่งบ้านของทนายตั้มนะครับมันหลักฐานมันเยอะมากนะครับ สิ่งที่เราได้รับบทเรียนครั้งนี้ก็คือว่าทนายตั้มยังอยู่ในเรือนจำณเวลาตอนนี้ปีกว่าแล้วเป็นเวลาปีกว่าแล้ว และเป็นปีกว่าที่ เขายังไม่ได้รับการนับโทษเด็ดขาดเลย เป็นเพียงแค่ไม่ได้การประกันตัว หมายความว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับ นับโทษเพื่อยกฐานะเลื่อนชั้นของนักโทษด้วยซ้ำไป เนื่องจากไม่ใช่นักโทษเด็ดขาด การเลื่อนชั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้และที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเขาจะเลือกต่อสู้มันใช้เวลากี่ปี อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าคดีจะเริ่มทำการ สืบพยานโจทก์เนี่ยประมาณมีนาคมเสร็จก็ประมาณเมษายนประมาณสิบห้าปาก จากนั้นก็จะสืบจำเลย ก็จะน่าจะแล้วเสร็จอาจจะประมาณเดือนกรกฎาคม ถ้าทนายตั้มประเมินประมวลผลแล้วว่าตัวเองแพ้แน่ นะครับแล้วยังฝืนต่อสู้อยู่ก็แปลว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับการเลื่อนชั้นนักโทษ ไม่มีสิทธิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษไม่มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษเลยในระหว่างการต่อสู้นะครับก็จะติดไปเรื่อยๆ จนกว่าศาลชั้นต้นจะพิพากษาถ้าเกิดทนายตั้มยังผิดก็จะไปอุทธรณ์และฎีกาหลายปีนะครับ เทียบกับทนายตั้มประมวลผลแล้วพยานหลักฐานมันมัดแน่นเลยเฉพาะนุกสารนี่ก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่า กรณีบิ๊กโจ๊กกับทนายตั้มจะเหมือนกันหนึ่งอย่าง คือคดีหวยเจ็ดสิบล้านของทนายตั้มเนี่ย ตายเพราะอะไรรู้ไหมครับ ตายเพราะคนเขียนซอฟต์แวร์ใกล้ตัวและเก็บหลักฐานไว้หมดถูกดูดโทรศัพท์เห็นทั้งหมด นี่คือคนใกล้ตัวสุด
นี่อ่ะเพราะฉะนั้นก็รอดูเพราะตั้มก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดศาลยังไม่ตัดสินและเขามีสิทธิ์จะสู้เพียงแต่อาจารย์ปานเทพก็บอกว่าก็ลองคิดดีๆช่วงจนถึงมีนาเนี่ยแหละมันน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วให้ทนายตั้มลองคิดดีๆนะครับ
ครับ
เพราะอย่างน้อยอาจจะได้ลดโทษบ้าง
ครับ
อ่ะติดมารู้สึกจะปีกว่าแล้วมั้งสำหรับตั้มเนี่ย
ครับ
นะครับ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ ยี่สิบห้า บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมเด็ดดินทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง